สวัสดีครับ ประโยคบอกเล่าวันนี้จะมาเจาะเอาเฉพาะ ผูก อีเมลไว้กับไลน์ไลน์ไว้กับเมลเลยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ยืดเยื้อ นะครับ มีปัญหากันในการไลน์หลุดเยอะช่วงนี้ เริ่มกันเลยนะครับ ไลน์นะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ จิ้มเข้าไป ขึ้นมาหน้านี้นะครับ ข้างล่างใช่ไหมหน้าหลัก อันนี้ก็จะเป็นแชทเรามาที่หน้าหลักนะจิ้มไปที่หน้าหลักเนี่ยตัวเนี้ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ข้างบนขวามือรูปเฟืองนะครับ จิ้มเข้าไป จิ้มไปปั๊บ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ ไปที่บรรทัดที่คำว่าบัญชีครับบรรทัดที่สอง จิ้มเข้าไปครับ บัญชี เห็นไหมครับอีเมลอีเมลทะเบียนยังไม่ได้ลงนะครับ จิ้มเข้าไปครับคำว่าอีเมลยังไม่ลงทะเบียน จิ้มเข้าไปปั๊บ จะขึ้นมาหน้านี้ แล้วเราก็มากรอกอีเมลที่เรา ต้องการ แต่อีเมลต้องใช้ได้นะครับ สามารถเข้าไปเอารหัสได้นะครับ แนะนำให้เป็นอีเมลหลักจะได้ไม่งงนะครับ กรอกเข้าไปเลยครับอีเมลของเรา ในที่นี้ มีมีหลายตัวเหมือนกัน ทำไปลืมไปก็มีแต่ตัวนี้ไม่ลืมครับ กรอกอีเมลเสร็จ เห็นคำว่าต่อไปไหมครับ จิ้ม ต่อไป มันจะส่งรหัสสี่ตัวเนี่ยมาทางอีเมลของเรา นะครับ ให้เราเข้าไปดูที่อีเมลตัวนี้แหละ สมมติว่าตัวเนี้ย เนี่ยส่งมาแล้วนะฮะไปดูยังไงการไปดูอีเมล อยู่หน้านี้วิธีที่จะออกจากโทรศัพท์ให้มันไวที่สุดก็คือกดที่ปุ่มกลางนะฮะปุ่ม home ปุ่มกลางของโทรศัพท์นะครับ นี่เป็น Android นะ ปุ่มกลางกดไปปั๊บ ก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยเพื่อมันจะไม่ต้องไปกดย้อนหลังย้อนไปทีละ step อันนี้กดมาเลย แล้วก็ไปที่อีเมลอยู่ตัวไหน เมลคือคือเมล M M ตัวโตๆนี่ฮะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยฮะตัวเนี้ย สังเกตนะครับ Gmail แล้วก็นี่แหละมันคือ จิ้มเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไปปั๊บ ขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ ตรงนี้เราก็เห็นแล้วไม่ต้องเข้าไปชั้นใน Line Email Address อ่านว่าอะไรต่อไม่รู้ ศูนย์เก้าเจ็ดสี่ ถ้าเราจะเข้าไปมันก็จะเป็นเนื้อหาปลีกย่อยอะไรจะเป็นภาษาอังกฤษอ่ะก็อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันเราสนแค่รหัส
ได้รหัสมาแล้ว ศูนย์เก้าสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมลนี่แหละ แล้วก็กดไปที่ไลน์ แล้วก็ถ้าแต่ถ้าเรากรอกผิดมันจะไม่ขึ้นนะ ลองกรอกดูนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดสี่นะลองแล้วนะ ศูนย์เก้าเจ็ดสี่ มันก็จะบอกว่ารหัสเราไม่ถูกต้อง เห็นไหมครับ คือเราต้องกรอกรหัสที่เขาให้มาไม่ใช่เรากำหนดเองนะ แล้วก็ต้องกรอกเนี่ยศูนย์เก้าสี่เจ็ดใช่ไหม แล้วก็ต้องเอ่อแล้วก็ต้องกรอกตัวนั้นอ่ะสี่เจ็ด แล้วมันก็จะลงทะเบียนให้เราแบบ ง่ายๆฮะ แต่ถ้าเราลงผิดอ่ะเนี่ยตอนนี้มันลงเสร็จแล้ว แต่ถ้าเราลงผิดอ่ะมันก็จะบอกประมาณนั้นเราไม่ใช่ไม่ใช่เราไปกำหนดเอง ก็นี่แหละครับ ง่ายๆแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนอีเมล ก็ได้เปลี่ยนเบอร์ก็ได้ไว้คราวหลัง คราวหลังเราค่อยมาว่ากันเรื่องการเปลี่ยนกัน ขอให้ใช้เมลแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพื่อที่จะไม่หลุดนะครับห้องห้องงานที่เรามีอยู่ จะไม่หลุด ให้เราผูกไว้นะฮะ ที่ขึ้นมาขอรหัสขอ checking ว่า ช่วยดึงเข้าห้องไลน์หน่อยไลน์หลุดนี่มันเป็นการที่เราไม่ไม่ผูกไว้นะครับ